ครับ วันนี้ก็มายามหนูกันเหมือนเดิมครับผม ดักไว้นะครับ วันนี้เป็นหมายป่าอ้อยไฟไหม้ครับ นี่ก็มันไหนย้ายมาตามทุ่งทิวทุ่งนานี่ครับ ไปเริ่มยามกันไปเลยครับ ดูกันไปยาวๆ เลยครับวันนี้ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อขี้ไต้ครับ ขี้ไต้แล้วก็ห่อผ้าครับ แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ กับบ่วงซิ่งครับ ใช้เหยื่อสองอย่างครับ มาดูคันแรกเลยครับ เนี่ย โอ้ เหมือนเตรียมไว้เลยครับ โอ้ โดนด้วยนี่ โอ้ ดูตัวมันครับ โอ้ ใหญ่ครับนี่ แต้มแรกเลยนี่ คันแรกเลยครับนี่ กำลังจะพูด พอดีเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวฝากคนถ่ายถือให้ครับผม เอา แต้มแรกเลยครับนี่ มันหมานเลยครับ แต้มแรก โอ้ หนูโทนครับ หนูตัวผู้ ใหญ่ครับ โอ้ ใหญ่ครับผม เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆ เลยครับผม ครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อนี่ครับ ขี้ไต้น้ำยาปรับ โอ้ รอยกินยับเลยครับ รอยมันกินครับนี่ เละละ เสียละ เป็นขี้ไต้ห่อครับ เป็นผ้าห่อขี้ไต้ครับผม นี่ครับ ผมก็จะเทน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ครับ มันจะมีสูตรครับ สูตรมันไม่ตายตัวนะครับ แต่สูตรนี้มันเข้าดีครับ ผมใช้ตลอดครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยครับนี่ หนูมันน่าจะมาโลมที่ทุ่งนาเนี่ยนะครับ โอ้ย มีตัวเดียวไหมเนาะนี่ แต่ป่องกระเตียนเหลื่อมเลยครับ มีขี้น้อยขี้ใหญ่อยู่ เอา วางหม่องเดิมนี่นะครับ นี่ครับ ผมก็จะดักประมาณนี้ครับผม ครับผมไม่ไอ้นี่ดอกเด้อครับ เดี๋ยวไม่แปลงไม่แต่งอะไรแล้วครับนี่ แค่ตัดให้มันสั้นๆ ครับ ตัวน้อยก็ติดเอว ตัวน้อยก็ฟาดเอว ตัวใหญ่ก็ฟาดคอแล้วครับ ไปดูกันเรื่อยๆ ครับ ครับผม ดูบ่วงครับ บ่วงเป็นยังไง โอ้ บ่วงรูดครับ โอ้ ไม่รูดเว้ย ไม่รูด ไม่รูดครับ ไม่รูด ไป แล้วก็ยังมีคันหนึ่งครับ เป็นยังไงแล้วเนี่ย โอ้ อยู่เฉยเลยครับ มีตัวเดียวไหมเนาะตรงนี้ ไป ยาว ดูกันไปยาวๆ เลยครับ นี่ ดักไว้ โอ้ หลายคันอยู่ครับ เสียงหนูเลย โอ้ หนู หนูครับ หนู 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 หนูครับ หนู หนูครับ หนู ถือ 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 เอาไปไหนแล้วพี่ มันมี เดี๋ยวนะครับ ดูนะครับ เอ้า หายครับ วิ่งเข้าไปแล้ว เอ้า วิ่งมันยังหายเลยครับ เอ้า เอ้า ยังไม่รู้เลย เออ เอ้า หายครับ หาย วิ่งขึ้นมาหายเลย เออ ไป ครับ หายแล้วครับเนี่ย เมื่อกี้มันหลุดไปครับ เดี๋ยว ติดหางครับ ติดหางครับ ไซส์ไม่ค่อยสวยแล้วครับ ไซส์น้อยอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอจัดการเลยครับ ใส่กระดูกกรอบครับผม เอาไว้ไหนเนี่ย วันนี้เป็นลวด ลวดไม่เข้าครับ เป็นบ่วงลวดนี่ ไม่เข้า นี่ดักไว้คู่สองคันเลยครับ แล้วไหนล่ะ อย่างนี้ มันก็ไม่เข้าครับ นี่เหรอ โอ้ ตรงนี้มิดซีรีเลย ไป ดูไปเรื่อยๆ ครับ นี่เป็นลวด ดักไว้ไหนเนาะ มาที่นี่ นกเลย โอ้ นกครับ นกจะติดลวดดิ ผมหาไว้ไหน ดักไว้ไหน บนหรือเปล่า โอ้ นี่ครับ ดักไว้นี่ครับ ยังอยู่ เอ้า อ้าว ผมว่ามันมีหนูนะเนี่ย ต่อไป อู้ อยู่นิ่งเลยครับ ก็นิ่งเลย ทางอย่างดีเลยครับเนี่ย ตื่นเช้าแหละครับ บางทีหนูมันย้ายมาแล้วทีนี้มันโดนกวน อยู่เฉยเลยครับ ไม่เข้า โอ้ น่าดูท่า ดูตื่นมัน เออ เนาะ แปลกเนาะ ทางอย่างคือเลยครับ แต่ว่าไม่เข้าผมก็แปลกใจ คิวนี้ได้สองตัวอยู่เลยครับ อันนี้แล้วค่อยคู่กัน บ่วงอยู่เฉยเลยครับ กับ กับหายครับ ดูกับก่อน กับหาย เดี๋ยวให้คนถือให้ครับผม โอ้ ครับ ถึงแล้วครับ ได้สวยอยู่ครับ เพิ่งออกครับนี่ เพิ่งออกจริงๆ เลยครับ นี่ครับ สวยครับ แต้มนี้ เพิ่งออกครับ หนูเพิ่งออก เหยื่อก็เป็นเหยื่อเลยครับ ขี้ไต้น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เป็นขี้ไต้กับน้ำยาปรับผ้านุ่ม อ้าว ตีนหาย ขาหาย สลักหายแล้วแป๊บนึงครับผม อ่ะ วางก่อนก็ได้ เดี๋ยวหาสลักก่อน กระเด็นไปไหนเลยแบบนี้ เอาครับ มา วันนี้มีแต้มครับ มาใส่กัน ใหญ่ไหม โอ้ย เข้า โอ้ สวยครับ ใส่สวยครับผม สวยเลยครับนี่ ไซส์ใหญ่ ไซส์งามเลยครับ ดูคันต่อไปครับ ต่างกันเลยครับนี่ โอ้ ไม่ตายเลยครับ ไม่ตายครับ งับคอครับ อันนี้ใส่กระดูกกรอบครับ เอา หมานอยู่ครับผม แต้มแรกของเช้านี้ครับ โอ้ มดแดงไฟเข้า แดงไฟเต็มเลยครับ แต่เมื่อคืนนี้ได้ห้าตัวครับ นี่ครับ ตัวสวยครับ ไส้สวยครับ จับเมื่อคืนได้ห้าตัวครับ นี่แต้มแรกครับผม ตอนเช้านี้ โอ้ มดแดงไฟนะครับ รุ่นต่อไปครับผม ครับ โอ้ ตัวนี้ไม่เข้าครับ โอ้ย หนูใหญ่ตัวนี้ครับ ขี้ก็ขี้ใหญ่ครับ โอ้ ไม่เข้าครับ ดูด้วย หาง ดูหางมันเนาะ โอ้ อื้อหือ แปลก ไป ดูต่อไปครับ โอ้ นี่ก็ไม่เข้าครับ นี่แหละครับ เมื่อกี้ผมบอกครับ หนูมันเชิงรู้เลยครับ มันจะจบด็อกเตอร์กันหมดแล้วดูแล้ว คันนี้ก็ไม่เข้าครับ โอ้ โอ้โหครับ <laughs> เต็มต้นเลยครับ แตน ดูครับ ดูครับ รังนกก็พอรังนกครับ แตนเต็มต้นเลยครับ มันก็แตนลามทั้งนั้นเลยครับ อื้อหือ นะครับ รุ่นต่อไปครับ เราลบแตนก่อน เอาครับ มา เอาละ เจอแล้วครับนี่ เอา ใส่สวยครับ ใช้ได้ครับ งามๆ ครับผม สวย ดักหน้าป่องเลยครับ นี่ก็ดักหน้าป่องครับ แต่ว่าไม่เข้าตัวนี้ครับ ใส่สวยครับ สวยๆ เลยนี่ โอเค ต่อไป บ่วงทำงานแล้วครับ ผมเห็นดิ้นดุดๆๆ อยู่เมื่อกี้นี่ เอาละ ดูนะครับ ดูไส้หนูใหญ่หนูน้อย เห็นดำๆ เลยครับ เห็นดำๆ เลยครับ โอ้ ถ่ายให้หน่อยดิ <laughs> เดี๋ยวจับก่อนครับ ติดอะไร ติดอะไร ติดเอวครับ ติดเอว เห็นขี้มันก็มีไส้เนี่ยตอนดักเนี่ย นี่ครับ ติดเอวครับ โอ้โห บ่วงผมขนาดหนูใหญ่ติดเอว บ่วงซิ่ง ครับ ลายสวยครับ โอเคครับ ใหญ่ครับ ใหญ่มากเลยครับ มาแล้วครับ น่าจะเป็นลูกมันนะครับ แม่มันเราเอาไปเมื่อกี้ครับ ติดบ่วงซิ่งครับ โอเคครับ หมาน โอเคครับผม ครับ ผลงานวันนี้ครับ ดูครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ หนูงามๆ นี่จะสามตัวครับ แล้วก็นางๆ นี่สามตัว แล้วก็หนูน้อยครับ สามตัวครับ รวมเป็นได้เก้าตัวครับผม หมานอยู่ครับ ถือว่าหมานใช้ได้อยู่ครับ หนูสวยครับ ใช้ได้เลยครับ เป็นเหยื่อขี้ไต้ทั้งหมดแปดตัวครับ แล้วก็เข้าบ่วงซิ่งหนึ่งตัวครับผม สวยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ